วันนี้ตรงกับวันที่ 4 มกราคม ปี 2565 คนเรานั้นมีความรักและก็มีความผูกพัน มีความห่วงใย หลักใหญ่ๆก็มีอยู่ 4 ประการด้วยกัน หรืออาจจะมากกว่านี้ ก็ได้ แต่ว่าในส่วนนี้ อาตมาภาพก็จะได้หยิบยกมากล่าว อยู่ 4 ประการ คนเรานั้นมีความรักมีความผูกพันในประการที่หนึ่งก็คือรัก กายของตนเอง ประการที่สองรักบ้านของตนเอง ประการที่สามรักครอบครัวของตนเอง และประการที่สี่คือรักบุญทานการกุศล ในหัวข้อประการที่หนึ่ง คนเรานั้นมีความผูกพันมีความห่วงใยมีความรัก ใน ร่างกายของเราเป็นอย่างมาก เราก็จะแลเห็นเด่นชัดว่า ตื่นเช้าขึ้นมาก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันชำระร่างกาย ให้เกิดความสะอาด ให้เกิดความสดชื่นแจ่มใสในร่างกายของตน ถึงเวลาช่วงค่ำเราก็อาบน้ำแปรงฟันชำระร่างกายของเราให้เกิดความสะอาด บางท่านก็อาบน้ำ วันหนึ่งก็2 ครั้งบางท่านก็3 ครั้ง ก็แตกต่างกันไป นั่นแสดงว่าเรามีความรักมีความห่วงใยในร่างกายของเรา อาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ยัง ทาแป้งให้เกิดความหอมหวน ชวนดมดอม บางครั้งไปเห็นน้ำหอม ที่เขาขายตามท้องตลาด ก็ขวนขวายหาเงินไปซื้อมาแล้วก็มาประพรม ในร่างกายของตนให้เกิดความหอม เดินไปที่ใดก็จะได้ฟุ้งกระจาย ใครได้กลิ่นแล้วก็จะเกิดความหอม บางครั้งไปเห็นเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เขาขาย ตามท้องตลาดนะไปเห็นเสร็จแล้วก็ ขวนขวายฝักใฝ่หาเงินไปซื้อมาประดับประดาร่างกายของตนเองให้ดูดีให้สวยงาม ในบางครั้ง ข้าวปลาอาหารก็ยังขวนขวายอยากจะกินอาหารอร่อยอร่อยอยากจะกินอาหารดีๆบำรุงร่างกายของตนเอง บางครั้งร่างกายของเรา บางที มันมีความ แปรเปลี่ยนไปตามสัจธรรมแห่งชีวิต นะก็คือความแก่ครอบงำ ผมที่ งอกอยู่บนหัว นะก็ไม่อยากให้ มันงอกเราก็ไปซื้อ ยาย้อมผมมาแล้วก็ย้อมให้ดกดำเป็นเงางาม เพราะเรามีความรัก ร่างกายของเราไม่อยากแก่ เนื้อหนังมันเหี่ยวมันย่นมันยานเราก็ไปทำศัลยกรรม หรือบางท่านก็ไปขวนขวายหาหยูกยามาบำรุงร่างกายของตนเองให้มีความแข็งแรง หรือ บางทีเจ็บป่วยนะก็รีบวิ่งไป โรงพยาบาล นะให้หมอเยียวยารักษาความเจ็บป่วยให้หายเพราะเรารักร่างกายห่วงร่างกายผูกพันร่างกายไม่อยากให้เป็นอะไร ร่างกายของเราบางทีนั้นมีคนนิยมชมชอบเขาบอกว่าเรานั้นหน้าตาดูดี หุ่นก็ดีรูปก็หล่อ หรือว่ารูปร่างก็สวยเนี่ยถ้าเป็นสุภาพสตรีนะก็ มีความเฟื่องฟูในจิตในใจมีความดีใจที่เขาชมเชย แต่ถ้าเกิดว่ามีคนทักว่าไม่หล่อไม่สวยเนี่ยบางทีก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเป็นเหมือนกันนะนี่คือร่างกายของเราท่านทั้งหลาย ทีนี้ นะถ้าเกิดว่า เราลองถามร่างกายของเราว่าถ้าวันหนึ่งแล้ว เราตายจากร่างกายไปแล้วถามว่ากายเอ๋ยกายจะตายตามฉันไหม ร่างกายถ้าพูดได้บอกว่าไม่ได้ไปด้วยหรอกถึงเวลาเขาก็วางอยู่บนเชิงตะกอนเหมือนกับไม้ท่อน นะที่ ไม่สามารถรับรู้อะไรสุดท้ายปลายทางก็ถูกไฟมอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปในที่สุด นั่นแสดงว่าถ้าเราตายไปแล้วร่างกายก็ไม่ได้ตายไปกับเราด้วยนะอุตส่าห์รักอุตส่าห์หวงแหน อุตส่าห์ปกปักดูแลรักษามาอย่างดีงามทีเดียว แต่ถึงเวลาตายก็ตายไปแต่เรา คนเดียว ร่างกายก็ไม่ได้ไปกับเราด้วย ประการที่สองคนเรามีความรัก และผูกพันห่วงใยมากก็คือบ้าน นะบ้านช่องห้องหอของเราที่เรามีอยู่ นะจะสร้างก็ตามซื้อมาก็ตาม เราก็อยากตกแต่งบ้านหลังนี้ให้สวยงามก็ทาสีให้ดูดีประดับประดาด้วยโซฟาหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลาย ปูกระเบื้องทำดาดฟ้านะทำให้ดูดี นะมีเงินก็ขวนขวาย หามาสร้างบ้านหามาตกแต่งบ้านของตนให้สวยงามมีความผูกพันมีความห่วงใยบ้านเป็นอย่างมาก แล้วก็มีรถบางทีเราก็ห่วงใยมีความผูกพันนะ ใครจะมายืมก็ไม่อยากให้ยืมนะเพราะเรารักเราผูกพัน เกรงว่าเขายืมไปแล้วก็จะนะทำให้รถของเราไปขูดไปชนตรงนั้นตรงนี้นะมีความห่วงหรือบางที เขายืมไปก็ยังมีความห่วงอยู่ในใจว่าเอ๊ะเขาจะ ขับรถของเราไปจะไปเฉี่ยวตรงไหนไหมจะไปชนหรือไม่นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ห่วงใย หรือบางทีรถของเราเราก็ อาจจะไปจอดที่ใดก็ตามก็ยังมองหาร่มไม้ชายคาที่ร่มรื่นนะแล้วก็นำรถไปจอดที่เย็นๆ นะบางครั้งก็ทำความสะอาดรถ นะบางทีก็ตกแต่งรถเพราะความรักเพราะความห่วงใยผูกพัน เรามีความรักบ้านมีความรักที่ดินมีความรักรถมีความรักทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้ ลองถาม นะ บ้านช่องห้องหอรถราก็ตามสิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยก็ตามถ้าวันหนึ่งฉันตายไปแล้ว แกจะตายตามฉันไหมนะถ้าเกิดบ้าน เขาพูดได้รถเขาพูดได้ก็บอกว่าไม่ได้ตายไปด้วยหรอก นะให้ตายไปคนเดียวเถอะ นะถึงเวลาเดี๋ยวฉันก็ต้องเปลี่ยนมือใหม่รถก็เปลี่ยนเจ้าของใหม่บ้านก็เปลี่ยนเจ้าของใหม่ ที่ดินก็เปลี่ยนเจ้าของใหม่เมื่อเราตายไปแล้ว สิ่งของทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้ตายไปกับเราเลย เราก็ไปแต่คนเดียว แม้แต่ผ้าผ่อน ท่อนสบาย เสื้อผ้าอาภรณ์ชิ้นสุดท้ายที่ใส่ นะว่าที่ใส่ปิดร่างกายอยู่ในโลงศพ นะก็ ยังไม่สามารถที่จะนำไปได้เลย ประการที่3เรามีความรักและห่วงใยผูกพันมากก็คือครอบครัวของเรานะไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาบุตรธิดา ญาติสนิทมิตรสหาย หากมีใครมาดุมาด่ามาว่ามากล่าวนะพ่อของเราแม่ของเราบุตรธิดาของเราหรือ ญาติสนิทมิตรสหายของเราครอบครัวของเรา ถ้ามีใครมาดุมาด่ามาว่ามากล่าวเราก็โกรธเป็นเหมือนกัน นั่นแสดงว่าเรามีความรักมีความห่วงใยกับคนเหล่านี้เป็นอย่างมาก ลองถามดูว่าถ้าวันหนึ่งเราตายไปแล้วเขาจะตายตามกับเราหรือไม่เขาก็บอกว่าโอ้ ไม่ได้ตายตามด้วยหรอกนะ ฉันก็ยังมีภาระหน้าที่มีความห่วงใยมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างยัง ดำเนินการไม่เสร็จอย่างนั้นถ้าเกิดว่า เราตายหรือว่าท่านตายนะเราก็ นะ พ่อแม่ญาติพี่น้องนะลูกเต้าเราก็ทั้งหลายก็ไม่ได้ตายตามกับเรานะไปก็ไปคนเดียว นี่แสดงว่าเรารักครอบครัวรักพ่อแม่รักญาติพี่น้อง รักและห่วงใยขนาดไหนก็ตามเมื่อถึงคราวที่เรา ต้องตายเขาเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปกับเราด้วย นะ ประการที่สี่ก็คือรัก บุญทานการกุศล นะ แต่ละศาสนาก็ อาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างนะหรืออาจจะคล้ายกันอยู่บ้าง แต่ว่าในศาสนาพุทธนั้นเรามีความรักมากก็คือเรื่องบุญทานการกุศลสังเกตดูว่าญาติโยมทั้งหลาย มีความกระตือรือร้นแล้วก็ ฝักใฝ่ขวนขวายสร้างบุญทานการกุศลนะโดยเฉพาะช่วงการทำบุญทอดกฐินก็จะได้เห็นและได้ยิน นะญาติโยม แต่ละหมู่บ้านนะมีความคลึกครื้น นะ รื่นเริงไปด้วยบุญแห่งความสามัคคีเช่นบุญกฐินเป็นต้น เรามีความศรัทธามีความเลื่อมใสมีความรักผูกพันห่วงใยเรื่องบุญทานการกุศลเราทุกคนก็ขวนขวาย บุญทานการกุศลที่เราได้สร้างสมอบรมมาด้วยดีงามแล้ว แม้เราจะไม่ปริปากไม่เอ่ยปากไม่ชวนบุญทานการกุศล ว่าเราตายแล้วบุญนี่จะไปกับเราไหมแม้จะไม่ชวนก็ตามบุญก็ติดพวกเราติดตามพวกเราไปทุกภพทุกชาติทีเดียว เราจะไปอยู่สถานที่ใดก็ตามบุญก็ตามเราไปเราจะลงไปจมอยู่กับกองโคลนก็ตามบุญก็ จะไปกับเราทุกที่ทุกหนนะทุกตำบลทุกแห่ง บุญก็จะหนุนนำเราไปสู่ ภพภูมิที่ดีงาม ทีนี้เราได้ก่อร่างสร้างกรรมเช่นทำชั่วทำบาป นะเรา นะบางทีอาจจะพูดกับ นะวิบากกรรมว่าฉันทำบาปชาตินี้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ เมื่อฉันตายไปแล้วบาปกรรมเหล่านี้อย่าติดตัวฉันไปนะให้จบอยู่แค่ชาตินี้ เมื่อฉันตายไปแล้วไม่ต้องไปกับฉันไม่ต้องติดตัวไป ไม่ต้องตามไปให้ตามไปแต่บุญเท่านั้นแต่ว่าบาปนี่ไม่ต้องตามไป แม้ว่าเราจะบอกกล่าวห้ามอย่างไรก็ตามวิบากกรรมที่เราทำเอาไว้ก็ยังจะต้องติดตัวพวกเราไปทุกภพทุกชาติทีเดียว ฉะนั้นบุญทานการกุศลกับ บาปนะมีบุญกับบาปที่จะติดตัวไปนะเราทำความดีเรียกว่ากุศลกรรมนะสร้างความไม่ดีเรียกว่ากุศลกรรม สองสิ่งนี้นะก็จะติดตัวพวกเราไปทุกภพทุกชาติทีเดียวแม้เราจะชวนก็ตามไม่ชวนก็ตาม นะบุญก็จะติดตัวพวกเราไปบาปก็จะติดตัวพวกเราไปนะถ้าเรา สร้างความดีความดีก็จะนำพาเราไปสู่ความเจริญสร้างความไม่ดีวิบากกรรมทำไว้นะก็ต้องไป ชดใช้กรรมต่อไปใน อนาคตนะโลกเบื้องหน้า นี่คือ4ประการที่เรามีความรักมากมีความห่วงใยมากมีความผูกพันมาก บางสิ่งบางอย่างเรา ชวนเขาไปด้วยอยากให้เขาไปเป็นเพื่อนเราด้วยแต่เขาก็ไม่ไปกับเราด้วย บางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องชวนเขาแต่เขาก็ไปกับเราด้วย นะก็คือ บุญกับบาปเป็นต้นที่อาตมาภาพได้ยกมากล่าวเล่าสู่กันฟัง นะก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร